มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
อันตรายเวฟสองเวฟสามแค่นั้นแหละ
ใช่เลย
มีสองสามตัวตรงนี้ยังไม่ตาย
รอไฮ
หายนะ
ไปเลย
เหลือหมาอีกตัวหนึ่ง <chuckles>
เริ่มหาตัวนึง
มันเนียน
เตรียมแช่นะรอแช่อยู่รอแช่อยู่ โอเคแช่แล้วแช่แล้วแช่แล้ว
โอ้ยโคตรอ๋อ <chuckles>
ก็สบาย
บอลมันเยอะ
ผมไม่มีศพนะถือว่าทำได้สวยอยู่
เย้
กระดาษนี้ก็
เออเดี๋ยวเราอยู่แท่นแดงให้
เออ อยู่เหลืองแล้วกัน
ตัวติดไกลไปเลือกให้
เหลืองแล้วกันอย่าไปเหลืองดีกว่า
โอเค ฟ้าใครอยู่ ฟ้าอีกคนหนึ่ง คุณตายไปอยู่ฟ้าไป
อ่า
เขียวหนึ่งนะ
คุณตายเคลียร์มันเดี๋ยวผมอยู่ไฟก็ได้
เอาโอเคโอเค เขียวเหลือง เขียวเหลืองแดงฟ้า
เหลืองแดง
กดเสร็จแล้วบอกว่ากดด้วยนะ เขียว
เหลืองกด
แดงกดจ้า
ฟ้ากด
ที่ เหลือง เหลืองแดง เหลืองแดงเขียวฟ้าโอเค อืม
เหลืองกด
แดงกด เขียวกดอ่ะกดเลย
ฟ้ากด
ที่
บอลมันก็ตีกระเด็น
อันนี้มันกดแค่สองรอบปะหรือว่าต้องกดอีกรอบ
มีอีกรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
อีกรอบนึงรอบแม่ก็อันตราย
บอสบอส
มีบอสและเออเหลือง
เหลือง
เหลืองเขียว เหลืองเขียวฟ้าแดง
เหลืองกด
โอ้ยโดนตี
บอสกด
แดงกดโอเค
โอเคจบ
ดูดิ
โอ้ย
บอสขึ้นไปอยู่บนนั้นเลย
<laughs>
เออ
ซูมแมปก่อนก็ได้อะกดซูม
ตามอัธยาศัย
ขออยู่ตรงราวตากผ้าแล้วกัน
ตรงตรงแท่นไอ้ตรงที่มันเกิดเนี่ยคือแท่นหนู ตามต้องขยับไป
คุณตั้มต้องขยับไปซ้ายหน่อยปะ
อ่ะโอเคเราอยู่นี่ให้อ่ะ
เฮ้ย อย่าอย่าแท่นโอเคนะ
โอเคได้กันแล้วนะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวผมโอเวอร์แล้ว
เดี๋ยวเราเริ่มเริ่มนับวิเลยละกันไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
แช่แล้วแช่แล้วแช่แล้ว
ขึ้นก่อนนะครับ
อ่ะขึ้นก่อนเลยก็ได้ครับไปเน้นชัวร์ก็ขึ้นก่อนเลย
เออ เราไม่รู้ว่ารอบแรกมันเริ่มนับจากตอนไหน แต่น่าจะใกล้ละ
ขึ้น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 
อืมอืมอืม เสาอยู่ข้างล่างไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
เอาอัดเลย
แช่นะแช่นะแช่นะแช่แล้วอันติแล้วอันติแล้ว
พี่โอ้ย
อันปะวะ
ไม่ทัน
เตรียมนะ
โอเคเตรียมกลับที่ เฮ้ยออกไปจากแท่นกูที่อีอ้วน
โอ้เดินไป
สกิล
แช่ละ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 
โอเค ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นแล้ว
มันเดินอ่ะดิ
ทันทันทันอยู่ทันอยู่
จอก่อน
โอ้ย
โอเค
ไปเลยไปเลยไปเลยไปตีรอกันนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> รถติด มาจากนี้
ลูกเกิดลูกเกิด
โอ้โห
ผมอวตารอยู่นะ
แช่แล้วแช่แล้วแช่แล้วอันติแล้ว
เดี๋ยวลงหนึ่งหลอดเราปักเสาให้นะแม่
อืมลงหนึ่งหลอดระวังด้วยนะระวังสกิลบอล
แช่อีกรอบแช่อีกรอบนึง
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวลงหนึ่งหลอดผมกด เอช แอล
โอเค
โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น โอ้โห
แค่แล้วครับ
ลองลูกบอล เจอแต่กิ้งก่า
ปีนี้เราจะบูจะกรรมว่า
โอ้วัวเดินมาวัวเดินมา
โอ้
เฮ้ย
วัววัวมันตีแรงยังไง
อ้าวมีคนหลุดใครหลุดอ่ะ
โอ้ไม่คนรถ
ให้ผมหลุดไหม ผมหลุดปะผมหลุดปะ
ไตหลุดไตหลุด
ใช่ใช่ใช่หลุดหลุดไปคน
ไตหลุดไตหลุด
ระวังวัวนะจ๊ะโอ้ย
เงอะ
โอ้โห
บอสบอสมาละ
อืม
มันสุดแล้ว
อืม
โอ้
มันสุด
ผมมา
หาย
ทางที่
ไปกลาง
ไปก่อนเลย
จะไปได้แล้วโทษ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 
แล้วอ่ะ มึงตั้งใจนี่หว่า
ไม่วิ่งมาหาตัวขาสั้นสองตัวน่าเกลียด
บอสมานะระวัง
ไอฮิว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  คัตเตอร์คัตเตอร์
มาแล้ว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 
อ่า
เออหมดระบบหมดแล้ว
มีอีกรอบไหม
ระวังวัวก่อนระวังวัว รอบนึง เราต้องเอาหน้าไปจุกมันก่อนว่า
รี rebuff ก่อนก็ได้
อุ้ยโดนอะไรวะโดนอะไรวะ
โอ้ย
วัววัววัวปล่อยวัวแล้วปล่อยวัวแล้วระวัง
โอ้ย เจ็บหนัก
โยนนะ
กล้าเข้าเลย
รวมได้ไหมครับเดี๋ยวผม เอส แอล ไม่มีไม่มีเก็บดูคูลดาวน์
อันนี้นี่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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตาย
ฮิวอยู่นี่เดี๋ยวฮิวอยู่นี่
วัวหลุดแล้วโอ้ยเชี่ย
โอ้ยก็ โอ้ โอ้ยอะ
อิบหาย
โอ้โดนวัวชน วัวหลุดเมื่อกี้ผมล้ม
รวม รวมรวมหน่อยครับ
ครับโอเคครับ เดี๋ยว rebuff ให้เกิดเกิดเกิด
ไปเลย
เอาเลย
โอ้
แค่เหยียบไป
อันตีดอกเกือบสามแสน
แช่ไปอีกรอบหนึ่ง
โยนโยน
เต้นเต้นเต้น
โอ้
โอ้
โอ้ย ขอโดนสับที่มันหลุดเต้นเลยเหรอเออดี
โยนครับโยนโยน
โอ้โห
แรงมากเลยอ่ะเธอ
มิกุอยู่ไหนแป๊บนึง rebuff ครับมิกุ
อันตีอะไรดีไหมเนี่ย
มันไม่โดนไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวมันโดนบอส
ตีไปก่อนแล้วกัน
วัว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 
โอ้เกือบ
เออ รอบูมเลย
เออ
เออ ไม่เคยเอาด้าไปแล้วปะ
ไม่มี
ขอโค้กก่อน
มีแขนก่อนด้วย
โมโหแม่งโชกก่อนเลย
นี่ไปเรียนรู้มาแล้ว
มีมีอติไหมพระ
มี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 
ปักเลยปักเลย
อ่ะยังยังยัง
เอา
แช่แล้ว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 
รวมให้นะ ไม่เก็บอติไว้หลอดหลอดต่อไป
ให้ลงหนึ่งหลอดนะให้ลงหนึ่งหลอดนะขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ย
โอ้โห โดนอะไรเอ่ยอ๋อโดนผิด ผมกดเอช
มีมือรอบ
แอล นะ
เดี๋ยว เกลง
เดี๋ยวลงไป อติพระ
ป้อมป้อมใหญ่ครับ
โอ้ย
อติพระ
เอ้ยเอ้ยใครโดน เอ๊ะอะไรนะ
เออช่วยช่วยไปช่วยช่วย
ดีนะผมมันตีพอดี
ป้อมใหญ่ครับ
ต่อยคิวอยู่ข้างหลังนะครับ ขึ้นหนึ่งหลอดลงหนึ่งหลอด
สองรอบครับ
เออ
ระวังไอตัวนี้เด้อ
ชิบหายไอ้
มีสกิลซีซีหยุดไหม
อุ้ยผมโดนอะไร
โดนทุบ
มีฮิวมือไหม
แป๊บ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 
อีกนิดนึงอ่ะอ๋อทายยังอยู่
เอ๊ะ
มุดไปละ
จะมุด
ชิบหายแล้วผมกดโฟไฟมันขึ้นมาจะทันไหมเนี่ย ห้าวิ
ทันทันทัน
อัน
กว่าจะตี
นี่น้องตีเลย
หมด
ระวังหมัด
เดี๋ยวเราปักเสาฮิวตอนมันโอเคปักตอนเนี้ย
เอ่อรวมรวมไฮอีกรอบ
วอล์กหลุดวอล์กหลุดวอล์กหลุด
ไฮครับ
วอล์กหลุด
ถอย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 
วอล์กหลุดนะวอล์กหลุดนะ
โอ้
สี่วิสี่วิ
ทุบจิกู
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เมนเอฟยูเอฟยู
อ่ะวอล์กแล้ววอล์กแล้ววอล์กแล้ว
โอเค
กับพี่ด่วน กับพี่ด่วนโอ้ย
มีมีคนนึงติดมีคนนึง
โดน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 
โดนล็อกโดน โอเค
โอ้โหหายไว้ทัน
ไฮอยู่ครับ แต่ว่าเลือดเต็มมากนาน
ป้อมใหญ่นะครับ ตาย
หืม
ไอ้ผมโดนผมโดนสปอร์
ระวังเหยียบเออ เสาฮิวจ้า
ขออันติก่อนไป
ยังไม่ตายแข็งใจไว้
ขึ้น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 
เฮ้ยลืม
ใช่ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค
ต้นไม้ต้นไม้อ๋อต้นไม้ตายนี่หว่า
เบิร์ดเลยไม่มีอันติแล้วครับ
นี่
มันจะมุดอีกปะ
อย่ามุด
เนี่ย
อย่าลงไปเลย
โอ้แรงเกิน
โอ้
อุ้ย
ยโดนพิษเหรอ
แต่
ใช่
ใช่ผมเดินเลย skill เลยออกไป
มันเกินเหตุโอ้โน
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับคนเดียวได้ น่าจะรีอยู่คนเดียว ดอกตีเราไปเข้ามาวิท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รับเมืองรับ
เดี๋ยวเข้าไปเพิ่มในตารางเอาที่สองใครได้แหวนไปก็ติ๊กติ๊กถูก
เออเออใช่ใช่เดี๋ยวไปสร้างตารางกัน
แหวน balance ติ๊กหนึ่งตรงนี้วงที่หนึ่ง
ไวมากเอาอันตีลงไม่ทัน
โอ้ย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 
ไปลองลงแล้วมั้งสภาพ
คิวคิวรอบหนึ่ง
อืม
อุ้ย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 
แจกลูกน้องแจกลูกน้อง
เอ้ยเสกเสกลูกเสกลูกแยกก่อน
เหลือโชว์กับตา
ตา
ตาตาลูกตา
ตาก่อนนะ
ตา
ตา
ไม่มีไม่มีไปไป
ตอมอีกแล้ว
โฉบปะ
มันมันยัง
หรือโฉบแล้ว
มัน
โชว์ไปแล้วโชว์ไปแล้ว
มันยังลูกตาอยู่นะ
อ๋อโอเค
ใช่เหลือลูกตาแต่
ไม่ไม่ลูกตาแล้ว
แต่เมื่อกี้มันเหมือนตาปลอมมันเลยโชว์
ใครอยู่แท่นกลางออกเลยออกเลย
โอเคบิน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 
โอเคครับ
แม่ง
บิน
บินตอนคุณบิยอนเลย
<laughs> ประมาณสี่หลอดหนึ่งบินเนาะ
หรือว่าเรียนติดไป
อืม
อืม
หมุนโอ้ยทันไหมเนาะโอเค
เบี้ยวนะ
มือมันแข็ง
ใคร
โอ้
ดูสกิลผิด
มีคนโดนแข่งแน่นอน
สุ่มสุ่ม อย่าอยู่ใกล้กัน เออเสาแข็งจริง
ไม่ต้องแข่งน้ำแข็ง
นอน
ไม่ต้องช่วยเสาก็ได้
นอนนอน
ผมผมนึกว่าคนแข็งตอนแรก
ทำไรอ่ะอ๋อ
อืมอันติอยู่ ทำเอง
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยทางไหนวะอ๋อ มือน้ำแข็ง
น้ำแข็งนะน้ำแข็งนะ
คอมโบน้ำแข็งโอ้โห
อืมโอ้โห
โอ้ย
พี่แอล
บิน หลอดโฉกนะ โอ้ฮะ
ปีกมาก
เยี่ยวเยี่ยว
<laughs> โดนเลยเหรอบัว
เถียงกันอยู่ละลัน
มือเท้าเยี่ยมก่อน
หน้ามืด
เกิดมาบัฟนิ้ว
ผมแข็ง
แข่งครับ
โอ้โหน้ำแข็งเออน้ำแข็งเออ
โอ้
มีมีแจกนะ
เฮ้ย
แตก
เจ็บ
เอ้ย
อือหือคาอยู่แต่กิ้งไม่หยุดเลย
ทำไมมันโดดไม่ได้วะ
เดี๋ยวค่อยเฮที่หัน
โอ้ย
เสาฮิวครับ เจ็บ
อยากได้ฉายาไม่ตายอ่ะ
แพ้อย่างเดียวแพ้เป่าข้างเนี่ย น้ำแข็ง
มือน้ำแข็ง ทาง
บินอืม
โชว์
โถ
โชว์โอ้โหสาติ
มันรอบนี้มันดูดบ่อย
ขอยิวนะ
เขาอยู่ไหน
มือ
เออ
ที่หาย
ยิงด้วย
เบี้ยวนะเบี้ยวนะ
แจกของ
แตกแตกแตก
โอ้โหโอ้โหฉายากู
<laughs> เอาคุณตั้มยังไม่ได้เหรอ
ยังเลยกะว่าไม่ตายแล้ว
สุ่ม เออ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 ไม่โดนอ่ะไม่มีเหรอ
เดี๋ยวขอลองเกิด
ไม่ทันแน่เลยวะ <laughs> นานไงโอ้ย
น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งนะ
โอ้ย
คอมโบคอมโบ
อืมกะจะเตะ
มันดูดบ่อยมากตัวนี้
ปล่อยกูไปเถอะดิเอายิวนะเอายิวลงนะ
ไหวละอันติดยัดหน้าไปเลย
เลย รีบัฟ
ตายเหรอ
ยังมีแจกอยู่นะ
บิน แตกแตก
แตกอีกแล้วโอ้ยแข็งครับ
มือน้ำแข็งนะ
จะโดน
โอเครอแล้ว
เออ
ไม่มีแจกแล้วมีแต่ตาแล้ว
สุ่มสุ่มแข็งลูกโดนลูกโดน
โอ้เอาเอ้ยแดดหมดโอเค
มือน้ำแข็งหาง
หา
หางอุ้ยหางหมดน้ำแข็ง
โอ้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 รีบหาย
ตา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 ระวังเสาปักทุกทีเลย
ตาปะ
ใช่เอ้ยไปทันไหมไปทันไหมเฮ้ย โอ้อยู่ปะ
โอ้
โอ้โหไม่พ้น
อยู่ซะ
ไม่ทันขาดคำ
ไป
เกิดหางเกิดหาง
อันตีเลย
ลบดีบัฟ
ส่งสูง
อวตารอวตาร
ดาเมจฟรีเลย
มันไม่ยอมหันมา
โอ้น้ำแข็งโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โดนแบบดับเบิล
โอ้ยหนืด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 
น่าจะตรงนี้ป่ะตรงนี้
เอ๊ะ เดี๋ยวต้องไปทางขวาไหม
สิบสามนาทีรอบนี้
อุ๊ย
อ้าว
ออกเลย
เอาเยอะ
ชบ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 
ไม่เป็นไรไม่คาดหวังแล้วเพราะว่าตายไปแล้ว
ชบ <chuckles>
<laughs>
ปลงแล้วอ่ะ
ตอนแรกกะเอาไม่ตายไอ้เวรไอ้มังกรเหี้ย เอา น้ำแข็งนะครับ
ดาเมจฟรีครับ
เอาให้ตายเลย
ตาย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 เออ
ตายเลย ช่วยช่วยช่วยล้างด้วยช่วยช่วย
จะถึงไหมเนี่ย
เอาไปตี้มันหน่อย
สิบสองนาที
อืม
ขยันดูดชิบ
ไหนนี่ได้เอ็กปีเท่าไหร่นะ
เอ้ย
โอ้ได้สามแสน เน็กไอ้นี่ตกประดับ
เฮ้ยซอยฮะ
ประดับตก
ช้อนโบช้อนโบ